หาเก็บยอดถั่วครับ พืชผักตามธรรมชาตินะครับ นี่ แฝงตัวอยู่กับหญ้า นี่ นี่ นี่นะครับ จะเป็นต้นอย่างนี้ครับ รูปร่างจะต่างจากหญ้านิดหน่อยนะครับ นะครับ ข้างนอกก็มี นี่นะครับ แฝงตัวอยู่กับกอหญ้า บรรยากาศรอบๆครับ ธรรมชาติสุดๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นหญ้า แล้วก็มาเก็บผักแถวนี้แหละครับ ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าทุรกันดารมาก ครับ ยอดถั่ว ต้มมาม่าก็อร่อย เอาไปผัดกิน เอาไปลวกกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างหญ้ากับยอดถั่วนะครับ อยู่ข้างทางแบบนี้แล้วครับ กลมกลืนกันเลย นี่ นี่คือความแตกต่างครับ ถ้าดูเป็นนะครับ ก็ได้ผักไปกินนะครับ